นิโกจะไปไหนอ่ะ รถมาแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วถอยก่อนถอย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  ไปไหน บ๊ายบาย นี่ moneygolder มาเดินออกกำลังกายที่หมู่บ้านโอ้โห อ้าว moneygolder ไปเดอร์ไปไหน moneygolder ไม่ต้องวิ่งลูกเดี๋ยวล้ม แหมออกกำลังกายทุกวันเลยโอ้โหโอ้หนึ่งสองสามซ้ายขวาซ้ายนะ โอ้โหโอ้โห ทำไมนะ อ๋อจะขี่จักรยานอ๋อเขามีจักรยานเขามาด้วยนี่ เห็นไหมจักรยานเขา สติ๊กเกอร์ ก็จะเป็นยอดนักสติ๊กเกอร์นักขี่ โอ้โหระวังระวังขึ้นไหวไหม มันติดลมเนี่ยยกล้อเลยลูก เออหนูยกล้อดิยกล้อขึ้นเลย อ่ะ ป้าช่วย เอาไปได้ อ๋อเหน่งน้องเหน่ง ระวังตกเอ้ยตกมันจะเสี่ยงเกินไปแล้ว โอ้โหไม่ดีนะครับอย่างนี้มันอันตรายนะครับ moneygolder เอามาดูดิมันนี่โกจะเอารถจักรยานขึ้นได้ไหมอ้าวทิ้งรถซะอย่างนั้น อ้าว เอ้ย เออ เออ เขาเป็นแรงเขาต้องกระโดดได้เหรอ ชี้มือได้ไหม <laughs> เอาไปไหนเอาจะชวนไปโดดด้วย นั่นเหรอโอ้โหวิ่ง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 ระวังล้ม เออ moneygolder ชอบเด็กดอดหญ้าเนี่ย <laughs> เจอลุงยามแล้ว <laughs> กลับบ้านยังกินข้าว ไม่เอาทำไมไม่เอาไม่หิวข้าวเหรอ แล้วตัวจะเดินไปไหนนักหนาเนี่ยฮะมันนี่โก ลงมาเดินข้างล่างเฮ้ย เดี๋ยวถ้าตกไปไม่ช่วยนะ ปล่อยให้ร้องไห้ในคูน้ำเลยนะ เอ้ย เอ้ย มันแกล้งนี่นะ อันนี้ Money Gold ยอมกลับบ้านแล้วนะ กลับแบบหมดอารมณ์หูยุ่งเลย ไปดูกลับบ้านนะ นู่นไงบ้านอยู่นู่นนะ ไปดิ ไปเดินตามไปเดินไปด้วย เอ้า ทำไมอ่ะ มีอะไรอ่ะ อย่าบอกว่าจะกระโดดลงไปนะอันตรายนะ โอ้โหโอ้โห ฝึกการทรงตัวเหรอ หืม จริงเปล่า หืมหิวข้าวยัง เดี๋ยวมันจะตกลงไปนั่นน่ะ หืม พี่ก็ไปไหน หืม เอาทิ้งแล้วเอ๊บ1 2 3เออ อ๋อไปดอกหญ้าเหรอโอ้ยล้ม อือ เอา เออเดินไปเรื่อย รถมานะเห็นไหมนะ อ้ายตกใจรถมา อ๋อรถมาตกใจอย่างนี้เหรอ อ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้โห